ทางด้านหนุ่มแดนได้อัปเดตถึงเรื่องที่แพตตี้เนี่ยถูกโจรทุบกระจกรถนะคะ แม้ตอนนี้จะยังตามตัวคนร้ายไม่ได้ เชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้หลายคนระมัดระวังตัวมากขึ้นค่ะ
ได้เลยครับก็เรียนเปียโนที่โรงเรียนเอ่อดนตรีนะฮะสยาม
ก็ น้องเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับแต่เห็นเขาโทรมาบอกเขาก็ เขาก็มีคนช่วยดูแลช่วยเคลียร์คุณพ่อคุณแม่อะไรก็มาแต่ว่าก็ไม่มีอะไรตอนนี้รู้สึกซ่อมกระจกเรียบร้อยแล้วก็มีกระเป๋าหายครับแล้วก็ ก็กระจกก็แตกไปข้างหนึ่งแล้วเหมือนวิทยุมีมีรอยโดนงัดมั้งแต่งัดไม่ออก
ว่ามีแบบว่าโทรหาเขาบ่อยๆขึ้นไหมคะด้วยความที่น้องเขามีความเป็นห่วงมากขึ้นไหม มีเป็นห่วงมากขึ้น
ก็ เราก็ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ผมว่าถือว่ามัน อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วครับเราก็ป้องกันได้ก็ก็ก็ดีนะครับผมจริงๆรถน้องเขาก็จกใสด้วยนะครับฟิล์มเขาใสก็ เราเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าแบบให้ติดฟิล์มอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อย <laughs> ตอนแรกน้องเขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวอะครับแต่เห็นเขาคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นข่าวแล้วอาจจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นในสำหรับ คนอื่นด้วยอะครับ
ก็หายกังวลไปได้ระดับหนึ่งนะคะ ถ้ามีหนุ่มแดนคอยดูแลนะคะ สาวแพตตี้คงจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วน plan วาเลนไทน์ของคู่นี้คงไม่ได้ไปฉลองที่ไหน เพราะว่าแดนเขาติดงาน